ที่พิเศษวันนี้นะครับ TKD Enduro Thailand ครับ มีความยินดีต้อนรับครูโจ 72 กับ Ready No นี่นะครับผม แล้วก็ Ready Wood นี่นะครับ แล้วก็ต้อมกระชายดำนะครับ ตอนนี้อีกหนึ่งชุดรออยู่ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง เราจะขี่ไปทำการรวมพลครับผม ไป วันนี้ครับเราจะพาไปทำทริปพิเศษ
ปั๊มอย่า
ไป เอาปั๊มนำไปเลยครับ ตามไปเลย แม่แจ่มครับวันนี้แม่แจ่ม เดี๋ยวมาดูความสวยงามนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับกับทางการเดินทางกลับมาที่อำเภอแม่แจ่มนะครับ รวมพลอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่ปั๊มน้ำมันปตท.รวมตัวอีกหนึ่งชุด นะครับ ตอนนี้ เอมอเตอร์แม่สา นะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ทางกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับทริปพิเศษวันนี้ TKD Enduro Thailand ครับ เราจะเข้าไปในเส้นทาง ซึ่ง เราจะทำการขี่ทั้งหมด 2 วัน นะครับสวัสดีแม่แจ่มผู้นำของเรานะครับ วันนี้นะครับวันนี้ครับผมสวัสดีครูโจครับ วันนี้นะครับ เราจะขี่2 วัน อันนี้คือวันแรกนะครับเนาะมีอยู่2ชุด มีสายดันกับสายเที่ยวนะครับตอนนี้กำลังวางลายกันอยู่ ติดตามรับชมดูนะครับว่าทริปพิเศษนะครับที่มาทำแม่แจ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ความสวยงามประมาณไหน สวัสดีจ้า นี่ครับเป็กแม่แจ่ม
นี่ครับ
โอเค
แนะนำอาจารย์ดอนครับที่จะพา
นี่ครับอาจารย์ดอนสายโหดของผม
ลุย กับนี่อาจารย์กุ้งครับ
ครับผม อาจารย์กุ้ง
สายโหดแม่แจ่ม
อันนี้สายโหด ผมฝากไว้ด้วย2 นอนี่ จัดเลยเนอะ
พรุ่งนี้จะ
รอแม่แจ่มเชือด
ร
สายเชือกสายโหด
อแม่แจ่มเชือด <laughs> มึงเจอแน่เอ็มมึงเจอแน่นะก่อน
ครับที่จะพาเราขึ้นดอยพระขาว
อ๋
เบาๆนะ
คนนี้ครับเป็นไกด์
อโอเคยินดีเดี๋ยวถือก่อนสวัสดีครับต้อมกระชายดำครับ TKD Enduro Thailand พร้อมกับทีมงานดอนชัย Enduro นะครับก็จะขออู้เมืองเลย วันนี้วันที่21 ตุลาคม 2566 นะครับ เดินทางมาพบกับครูโจ72รถอะไรก็ไปได้นะครับ แล้วก็เส้นทาง ที่เราจะวิ่งเนี่ยแม่แจ่มเนี่ยเราจะวิ่ง 2 วัน วันนี้วันแรกนะครับ วันนี้คือวันเสาร์นะครับ เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยขอไกด์หน่อย สวัสดีครับวันนี้ครับเข้ามาอันนี้ไกลจากบ้านแม่หยองบ้านไม่รู้คี
ท่านหนึ่ง
บ้านไม่รู้
ไม่รู้
บ้านไม่รู้ เอาเส้นของเราก่อน วันนี้จุดที่เราอยากโชว์เหลือเกินเลยบอกห้องดอยอย่างเหรอ
ผ้าขาว
ดอยผ้าขาวมาออก
ผ้าขาวครับ
ดอยผ้าขาว
เป็นเขตติดต่อกับจอมทองครับ
โอเคหนึ่งจุดเนี่ยวันเนี้ยจุดหมายของเราก็คือดอยผ้าขาว
ผ้าขาวน้อยผ้าขาวใหญ่
หลังจากเสร็จดอยผ้าขาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะตอนเย็นเนี่ยผมจะกลับมาทำการแพ็คกระเป๋าเพื่อขึ้นไปนอนบน ดอยม่อนหมาก ซึ่งผมจะเอาครูโจ72ขึ้นไปนะครับ ติดตามรับชมครับการเดินทางของเราในวันนี้ มาดูหน่อยครับแม่แจมแม่แจมวันนี้ผมใช้บังลมเนอะ วันนี้ผมใช้บังลม นี่เส้นแม่แจมนะครับ ดู โอ้วันนี้ โอ้โหเรามาถึงแล้วครับ อาจารย์โจสุริยันใจคำโอ้โห ไม่เป็นไร สนุกสนานกันไปตัดครับ ไปครับผมเริ่มการเดินทาง จากเส้นทางแม่แจ่มครับ โรงเรียนประชานุเคราะห์นะครับตอนนี้ เรามาทะลุนะครับโรงเรียนประชานุเคราะห์นะครับเบรกก่อน ที่เราจะลุยต่อ นี่นะครับ โรงเรียนประชานุเคราะห์ ไป ผมปิดท้ายเดี๋ยวไปอยู่กับผม
ครับครับ
ไปปิดท้ายกับผมนะโอเคไปเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อ โอเคครับ ไปออกเดินทาง